และที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับนั่นก็คือหูฟังรุ่นใหม่ของทาง Creative นั่นเองนะครับมาในชื่อรุ่นว่า Aurvana Ace 2 นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่างานดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความสวยงามมากๆนะครับก่อนอื่นเลยนะมาดูกันที่ตัวเคสก่อนละกันนะฮะจะเห็นได้ว่าตัวเคสของเขาเนี่ยนะครับมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับสามารถพกพาได้สะดวกน้ำหนักก็ค่อนข้างเบาเลยนะฮะแล้วก็การออกแบบตัวเคสของเขานะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็น transparency เนาะมันก็คือมองเห็นบริเวณด้านในด้วยนะครับเป็น สีที่เขาใช้เนี่ยก็คือชื่อว่าเป็น translucent black copper นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นงานที่สวยงามมากๆนะครับบริเวณด้านข้างของตัวเคสนะครับจะเห็นว่ามันจะมีรูสำหรับเอาไว้ใส่ตัวสายคล้องข้อมืออะไรแบบนี้นะเผื่อใครที่มีแบบพวกตุ๊กตาน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ก็เอามาคล้องตรงนี้ได้นะครับโดยส่วนของบริเวณด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ต USB-C นะครับเอาไว้สำหรับใช้แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็มีไฟแสดงสถานะของตัวเคสให้ด้วยนะครับอยู่ตรงด้านข้างใกล้ๆกันเลยนะฮะส่วนปุ่มที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับการ pairing นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับตัวเคสของเขาเนี่ยนะครับเผื่อใครที่ ต้องการชาร์จแบบไร้สายเนาะตัวเคสก็รองรับด้วยนะครับเป็นมาตรฐาน QI เลยนะฮะก็ไปวางชาร์จบนแท่นชาร์จไร้สายได้เลยนะครับเปิดฝาขึ้นมาดูนะครับก็จะเห็นว่ามีเป็นตัวหูฟังตัว Aurvana Ace 2 นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหูฟัง in ear เนาะเป็นทรงแบบเป็นก้านนะครับก็ถือว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นดีไซน์แบบมาตรฐานละกันนะครับก็คือเป็นดีไซน์ที่เราสามารถสวมใส่ได้สบายๆนะครับคือสังเกตว่าตรงบริเวณที่เป็น shell ด้านในตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความคมหรือว่ามีเหลี่ยมขอบมุมอะไรที่มันจะมาทำให้เราเจ็บหูนะครับเวลาใส่ก็รู้สึกว่าใส่สบายใส่ง่ายนะครับส่วนตัวจุกเองเนี่ยก็มีให้เลือกเปลี่ยนเยอะนะครับใครที่สนใจก็มาลองดูได้นะครับโดยเฉพาะตัวท่อนำเสียงของเขาเนี่ยถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานนะครับไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีจุกอัปเกรดต่างๆนะครับ Spinfit เอย Asla เอยเนี่ยก็เอามาใส่ได้นะครับทีนี้นะครับตรงบริเวณตัวก้านของเขาก็จะเห็นว่าเป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับเราสามารถ control ต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วตรงส่วนปลายของเขาก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวที่อยู่ของไมโครโฟนนั่นเองนะครับเอาละฮะทีนี้มาพูดถึงในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่มีความน่าสนใจจริงๆนะครับเริ่มกันที่ตัว bluetooth ก่อนละกันนะฮะก็จะเป็น bluetooth เวอร์ชัน 5.3 นะครับทีนี้นะครับในส่วนของตัว codec ที่รองรับเนี่ยก็เรียกได้ว่าครบถ้วนมากๆแล้วก็ใหม่มากๆนะครับก็คือตัวนี้รองรับทั้งมาตรฐานแบบ SBC AAC นะครับ aptX แล้วก็รวมไปถึง aptX Lossless ด้วยนะฮะแน่นอนว่าสามารถใช้งานร่วมกับตัวระบบเสียง Qualcomm Snapdragon Sound ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบสนองในเรื่องของการเล่นไฟล์เพลงระดับสูงได้นะฮะและนอกจากนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนนะครับที่เป็น Adaptive Hybrid ANC นะครับแล้วก็มี Transparency Mode มาให้นะฮะและถ้าหากใครที่อยากจะเอาไปออกกำลังกายนะฮะตัวนี้ก็มีมาตรฐาน IPX5 ด้วยนะครับกันเหงื่อได้กันน้ำได้นะครับส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยตามสเปคของเขานะครับถ้าเกิดเราเปิด Noise Cancelling นะครับหรือว่า Transparency Mode เนี่ยเอาไว้นะครับก็สามารถเล่นต่อเนื่องสูงสุดได้อยู่ที่ 6 ชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยนะครับสามารถชาร์จได้อีกอยู่ที่ 16 ชั่วโมงด้วยกันนะครับในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าให้ไมค์มาข้างละ 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นตัวไมโครโฟนที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับมีความชัดเจนแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบไมค์ให้ดูด้วยนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆนั่นก็คือว่าตัวนี้เนี่ยตัว driver ที่เขาเลือกมาใช้นะครับเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือตัว driver แบบ Dynamic นะครับขนาด 10มิลลิเมตรนะครับก็คือตอบสนองในย่านเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำนะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว driver ที่มีชื่อว่า MEMS นั่นเองนะครับโดยตัว driver นี้เนี่ยครับก็เป็นของทางบริษัท xMEMS นะครับซึ่งเขาทำออกมาแล้วบริษัท Creative เนี่ยก็ไปเลือกใช้มาคุมในย่านเสียงสูงนั่นเองนะครับข้อดีของ driver MEMS นั่นก็คือมันมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับแล้วก็ให้ความแม่นยำสูงนะครับใช้พลังงานน้อยแล้วก็มีความเสถียรด้วยนะครับถือว่าเป็น driver ขนาดเล็กนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมของวงการ True Wireless เนี่ยในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีหลายค่ายนะครับที่เอามาใช้กันมากขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชันด้วยนะครับแน่นอนว่า Creative เนี่ยเขาจะมีตัวแอปพลิเคชันให้เราสามารถเข้าไปปรับพวก EQ ต่างๆได้นะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับรวมไปถึง Custom นะครับในส่วนที่เป็นตัวระบบสัมผัสได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์จากตัวแอปพลิเคชัน Creative ได้นั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเดอะเปานะครับ ก็ตอนนี้มาทำการทดสอบตัวไมโครโฟนของ Creative Aurvana Ace 2 นะครับ
ลองดูว่าเวลาที่เราใช้งานจริงนะครับเวลาเดินอยู่ริมถนนแบบนี้นะครับว่าเสียง
รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเสียงลมปะทะไมค์อะไรแบบนี้นะครับ มันจะออกมาชัดเจนไหมแล้ว
ก็ตัดเสียงรอบข้างได้ดีหรือเปล่านะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันดูเนาะ
เพราะว่าตัวไมค์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลย ลองดูเป็นการประกอบการตัดสินใจอีกทีแล้วกันนะครับ
เอาละครับทำการทดสอบไมค์ของ Creative Aurvana Ace 2 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในคาเฟ่นะครับ สถานที่มันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ให้อารมณ์แบบการทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบกันดูเนาะว่าแต่ละที่นะครับให้เสียงแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เอาละฮะทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่าครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ผมได้ตัว demo มาใช้สัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมหยิบมาฟังบ่อยมากๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับ character เสียงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ผมมากๆ นั่นก็คือในเรื่องของย่านเสียงต่างๆเนี่ยมันครบถ้วนมากๆ เบสของเขานะครับมันจะเป็นเบสที่มีมวลจับต้องได้ เป็นลูกขนาดปานกลางนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แต่ว่าเรื่องของ Impact แรงปะทะต่างๆเนี่ยตอบสนองได้ดีเลยนะครับ บางทีเราเอาไปฟังเพลงที่เป็นแบบสไตล์แบบป๊อปร็อกอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะได้เบสที่มีความแน่นปะทะดีเก็บตัวไวนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยผมอยากเอาไปฟังพวกเพลงที่มันเน้นพวกเสียงเครื่องสายพวกลายกีตาร์เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับเบสเนี่ยก็เก็บตัวได้ดีโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเบสเนี่ยมันขึ้นมากวนย่านเสียงกลางเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเสียงเครื่องสายเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสียงที่มีความชัดเจนเคลียร์แล้วก็สะอาดมากๆนะครับ ใครที่ชอบเสียงที่มีความชัดเจนโดยที่ไม่รู้สึกว่าคมหรือจัดจนเกินไปเนี่ยตัวนี้ให้ลายกีตาร์ที่ฟังแล้วเพราะสวยมากนะครับ ส่วนเสียงนักร้องนะครับก็จะเป็นเสียงที่มีความเปิดเผยนะครับ เก็บรายละเอียดคำร้องได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบฟังพวก vocal อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยให้เสียงร้องที่ดีด้วยนะฮะ ส่วนย่านเสียงสูงนะครับด้วยความที่เป็น driver ประเภท MEMS นะครับก็ถือว่าเป็นเสียงสูงที่มีความชัดเจนจะแจ้งนะครับแต่ว่าต้องแจ้งนิดนึงก่อนเนาะว่าในรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ชัดในระดับที่แบบว่าฟังแล้วโอ้โหมันเป๊ะทุกดอกหรือว่ามีความสดหรือคมจนเกินไปนะตัวนี้เนี่ยมันมีความชัดอยู่นะครับแต่ว่าช่วงปลายเสียงของเขาเนี่ยมันจะมีการเก็บขอบปัดเสี้ยนได้ดีนะครับให้ความรู้สึกที่สว่างแต่ว่าไม่จัดจนเกินไปนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ตอบสนองย่านความถี่ต่างๆได้ครบถ้วนแล้วก็สามารถให้รายละเอียดของเสียงในแต่ละชิ้นดนตรีได้ดีโฟกัสแม่นนะครับการแยกชิ้นดนตรีต่างๆก็ทำได้อย่างน่าพอใจมากๆนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้นั่นเองเอาละฮะสำหรับราคาค่าตัวของ Aurvana Ace 2 ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่
5,690 บาท
เท่านั้นนะครับส่วนใครนะครับที่คิดว่าตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับยังราคาสูงเกินงบไปนิดนึงนะครับอยากได้สเปคแบบนี้แล้วก็อยากได้คุณภาพเสียงดีๆแบบนี้แต่ราคาประหยัดลงมาอีกนิดนึงนะครับทาง Creative นะครับก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือตัว Aurvana Ace นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้การสวมใส่ดีไซน์แบบเดียวกันเลยนะครับโทนเสียงก็คล้ายกันมากสเปคก็ถือว่าต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่
4,890 บาท
เท่านั้นนะครับซึ่งแนวเสียงของเขาจะเป็นโทนเดียวกันนะแต่ว่าจะได้ในเรื่องของเนื้อเสียงกลางที่มีความอุ่นกว่าแล้วก็เบสนุ่มกว่าอีกนิดหน่อยนะครับ